ขอขอบคุณบี
ท่านคะ
พีเอ็น Collection
พูดถึงการประกวดปีนี้นิดนึงค่ะว่าจะเริ่ม
ขอบคุณไลท์แมนครับ
สมัครวันแรกใช่ไหมคะ
ห้องเสื้อพรีเวกูตู
ครับ ครับก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับก็ถือว่า
กัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท
ค่อนข้างพิเศษ เนื่องจากว่านางสาวไทยของเราเนี่ย
สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์
ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้ว ก็
Organized by
เป็นปี พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะไปทำประกวดที่เชียงใหม่
N Group ครับ ท่านผู้เกียรติทุกท่านครับทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศและก็รายละเอียดของการ
เพื่อให้เห็นถึงความงดงาม
แถลงข่าวในการประกวดนางสาวไทยประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในด้านของสถานที่และวัฒนธรรมทางภาคเหนือและจากล้านนา
วันนี้ผมอนบกิติกุลในนามของคณะผู้จัดงานต้องขอบคุณท่านผู้เกียรติและสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ประกอบกับว่าในปีที่ผ่านมาเราได้น้องมิ้นซึ่งเป็นตัวแทนที่มีความชัดเจน
แล้วพบกันกับกิจกรรมของการประกวดนางสาวไทยทาง Facebook นางสาวไทยมิสไทยแลนด์เราจะค้นหาผู้ครองตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี
น่ารัก งามกายงามใจมีปัญญา แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีมา จึงเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้ความสนใจของปีนี้เนี่ย ได้
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ไปด้วยกัน
อะไรคือความแปลกใหม่ปีนี้คะท่าน
วันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
ความแปลกใหม่ของปีนี้นั่นก็คือว่าที่เราจะไป ดำรงเน้นเรื่องการ รักษาวัฒนธรรมนะฮะของไทย ในอาณาจักรล้านนาฮะอันนี้เป็นเป็นซึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่เรา เสริมในเรื่องของความต้องการของบ้านเมืองในขณะนี้ก็คือว่าการเข้าใจแล้วก็ไปเที่ยวในบ้านเมืองของเราเองนะครับส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ความดีงามความสวยงามของประเทศไทยนั้นมีอีกมากมายครับที่เราจะได้ไปรับรู้ครับ
พี่หนุ่มมากในการได้กลับได้มาจัดปีนี้ได้สิทธิ์จัดปีนี้มันมีความกดดันหรือว่าตื่นเต้นหรือว่ายังไงบ้าง
ครับ เอ่อจริงจริงๆแล้วปีที่แล้วนี่เราเราก็ไปเริ่มลุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าปีที่แล้วมีเวลาค่อนข้างน้อยอะครับแล้วปีนี้พอได้รับสิทธิ์โดยตรงเราก็มีเวลาค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็มาเจอภาวะเรื่องของโควิดนะครับแต่ยังไงแล้วเนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยก็ถือว่าเรามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วแล้วก็ชอบในสายเลือดของเวทีนางสาวไทยนะครับอย่างที่ท่านนายกได้เรียนไปนะครับว่าปีนี้เรายกขบวนทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็เราได้พันธมิตรร่วมกันคือสามจังหวัดนะครับก็อยากจะเรียนพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านด้วยว่าการประกวดในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีแรกของการประกวดนางสาวไทยที่เรามีการจัดการประกวดที่หัวเมืองใหญ่ก็คือภูมิภาคเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเราเคยจัดประกวดที่พัทยามาแล้วแต่ว่าเราไม่เคยไปภูมิภาคเรามองว่าเวทีนางสาวไทยเนี่ยมันคือเจ้าของคือคนไทยทั้งประเทศฉะนั้นในการประกวดที่เชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ทางทีเซปได้การส่งเสริมเป็นเมืองแห่งไม้ด้วยและอย่างหนึ่งคือศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่เราเองเนี่ยมีความพร้อมในทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในในเรื่องของการเดินทางและสิ่งสำคัญคือตอนนี้เราปลอดเรื่องของเชื้อโควิดเราไม่มีผู้ป่วยเนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ติดเชื้อเนี่ยมาหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วแล้วก็ที่จังหวัดลำพูนและลำปางก็เช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมุ่งเน้นเรื่องของความปลอดภัยสูงสุดให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดด้วยครับ
ปีนี้การ
พี่หนุ่มขอถามเรื่องสิทธิ์ในการจัดประกวดนางสาวไทยนิดนึงว่าพี่หนุ่มได้มากี่ปีหรือว่าเป็นการตกลงยังไงกันนะคะเรื่อง
ครับ
ปี
สัญญา
ต่อปี ปีต่อ
อ่าจริงๆแล้วเรา เอ่อการการได้รับสิทธิ์นะครับทางทางทางสมาคมเองเนี่ยได้มองเห็นศักยภาพของทางเราเองนะครับก็คือให้ให้การลงนามเนี่ยหนึ่งปีก่อนนะครับแต่ด้วยด้วยความตั้งใจก็อาจจะได้รับความเมตตาจากทางสมาคมนะครับสานต่อเนื่องจากว่าเวทีนางสาวไทยเนี่ยเป็นเวทีความฝันที่ทางพี่เองเนี่ยถือว่าอยากจะมาจัดประกวดนางสาวไทยมานานละเพราะว่าเราได้ทำนางสาวเชียงใหม่มา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วมีความผูกพันกับเวทีนางสาวไทยด้วยแล้วปีหน้าไม่แน่นะครับนางสาวไทยก็อาจจะส่งออกก็ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของเหตุการณ์ในอนาคตด้วยในปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเราทำเวทีที่ถือว่าเป็นเวทีสุดท้ายของการประกวดของประเทศไทยเราก็จะทำให้ดีที่สุด ทุกท่านเห็นภาพบรรยากาศแล้วนะครับว่าเรามีมนต์เสน่ห์ความท่องเที่ยวทางเหนือเราค่อนข้างเยอะมาก ทุกคนเนี่ยจะได้ไปสัมผัสเรื่องของอารยธรรมที่ความเป็นล้านนาแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรามีท่องเที่ยวหลายมิติมากจริงๆหลายมิตินี่คือไม่ว่าจะเป็นในท่องเที่ยวของเกี่ยวกับธรรมชาติและที่สำคัญในช่วงของ ธันวาคมเนี่ยช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงหน้าหนาวและหนาวอากาศค่อนข้างเย็นในปีนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลงด้วยทราบมาว่าในช่วงเดือนธันวาเนี่ยรีบจองตั๋วเครื่องบินเลยนะครับและที่พักและที่ที่สำคัญคือสื่อมวลชนเตรียมเตรียมจองเลยนะครับเพราะว่าเราจะดูแลตลอดทริปนะครับพี่ๆสื่อมวลชนหรือน้องๆสื่อมวลชนที่อยากจะไปนะครับเราจะพักโรงแรมยูนิมานสี่แยกเมย่านิมมานเหมินและตรงนั้นจะมีงานแนปเคยได้ยินงานแนปไหมครับเป็นงานเป็นงานใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยแล้วก็เราจะมีงานเชียงใหม่ Design Week ซึ่งจะจัด ห้าถึงสิบสาม ช่วงนั้นจะมีงานเยอะมากฉะนั้นเนี่ยถ้าหากใครไปสัมผัสช่วงนั้นเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยนะครับจะมีงานค่อนข้างเยอะและคิดว่าคนจะแห่เข้าไปในสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นด้วยครับ
การคัดเลือกปีนี้น่าจะเข้มข้นไหมครับพี่
เข้มข้นครับเพราะว่าเราจะมีการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า คือวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ หก พฤศจิกาเราจะมีการคัดเลือกอยู่ สาม รอบด้วยกันนะครับรอบแรกนี่เราจะมีการเปิดรับสมัครทางออนไลน์ปีนี้เราจะไม่มีระบบจังหวัดเราจะไม่มีระบบภาคแต่เราจะมีการเปิดรับสมัครทั่วประเทศพร้อมกันนะครับแล้วก็มีการคัดเลือกนะครับประมาณกึ่งหนึ่งของผู้สมัครเข้าประกวดทั้งหมดแล้วคัดเลือกเมื่อเพื่อผ่านเข้ารอบแรกแล้วเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกในรอบที่สองคือรอบออดิชั่นเพื่อให้เหลือสามสิบสาวงามและในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมชมนะครับสามสิบสาวงามที่ผ่านการคัดเลือกในรอบสุดท้ายและรวมไปถึงไฮไลท์ก็คือการเปิดตัวมงกุฎที่งดงามเช่นกันนะครับ
เกณฑ์คัดเลือกจะเข้มข้นไหมครับ
ปีนี้ต้องการนางสาวไทย
เกณฑ์คัดเลือกของเราจะเข้มข้น
เข้มข้นนะครับเข้มข้นเนื่องจากว่าเราไม่ได้มองผู้หญิงที่เพียงแค่ความสวยอย่างเดียวแต่เรามองผู้หญิงที่มีความเป็นตัวของเขาเองและโดยเฉพาะเรามีโดยเฉพาะเรามีต้นแบบก็คือน้องบินนะครับเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วก็เราจะ เราจะเปลี่ยนผู้หญิงธรรมดายังไงให้เป็นที่รักของคนทั่วไปด้วยครับครับ
ก็คือจะใช้วินเป็นโมเดลในการหานางสาวไทยปีนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ทางท่านครับปีนี้กลับมาช่องเจ็ดด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ดีครับ
มาถ่ายทอดช่องเจ็ดอ่า
เป็นยังไงบ้าง
กลับมาที่ช่องเจ็ดก็เพราะว่าเราเคยเริ่มที่ช่องเจ็ด
เออ
นะแล้วตอนนี้ก็เป็นนิมิตใหม่จากการประสานของดรหนุ่มเอิงด้วยเนี่ยนะครับ ก็เราจะกลับมาที่ช่องเจ็ดเพราะช่องเจ็ดนั้นเนี่ยก็จะถ่ายทอดไปได้ทั่วประเทศเลยด้วยนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
ทำ อะไรนะพี่หนุ่มเรื่องลิขสิทธิ์ Miss International อะค่ะ
ครับ
ที่ปีนี้เราไม่ได้ซื้อต่อ
ไม่ได้ต่อ
มันเป็นมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่
ส่งต่อ
อ๋อ คืออย่างนี้ครับเอ่อ Miss International เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผู้ถือลิขสิทธิ์จริงๆอ่ะคือพี่รักนะครับพี่รักไทยมีดแต่ว่าพี่รักไทยมีดเนี่ยได้มอบเอ่อการขายลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าเดิมไว้
อืม
สอง ปีนะครับ จริงๆ สอง ปีคือปีที่แล้วปีแรกนะครับ แล้วปีนี้ทาง International ที่เอ่อ Organization ที่ญี่ปุ่นเนี่ยงดการประกวดนะครับ ก็เลยเจ้านั้นอ่ะก็เลยต้องจัดไปอีกปีหนึ่ง ก็ก็คือแต่ว่าปีต่อๆไปเนี่ยก็คุยกันไว้แล้วว่าก็ก็เจรจากันเบื้องต้นแล้วครับว่าทางทางเราก็ยินดีนะครับทางทางเราก็ยินดีเพราะอย่างน้อยเนี่ยน้องบินก็คือเป็นผู้เปิดทางสำหรับการประกวด Miss International นะครับแล้วก็เป็นสาวงามเป็นเวทีนางสาวไทยคนแรกด้วยนะครับที่ไปคว้ามงกุฎด้วยทางบริษัทเองเนี่ยทางสมาคมเองเนี่ยถ้าเห็นในส่วนของการต่อยอดเวทีนางสาวไทยสู่เวทีระดับนานาชาติเนี่ยทางบริษัท M Group เองเนี่ยก็ยินดีที่จะซื้อต่อในส่วนของลิขสิทธิ์การประกวด Miss International ตรงนั้นครับ
แต่จะต้องหมด
แสดงว่าปีนี้พักก่อนใช่ไหมคะที่จะต่ออินเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
แต่ว่าปีต่อๆไปก็จะมีโอกาสที่จะส่งน้องๆไปประกวด
แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
โอเคครับพี่บินฝากเชิญชวนไหมไหม
เชิญ
สาว
สาวงามพร้อมมาสมัคร
ชวนค่ะ นี่บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก <laughs> คืออยากให้ทุกคนมาสมัครเยอะๆ อยากเห็นแบบว่าคนมาสมัครสักแบบพันคนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ก็ล้อเล่นนะ คือถ้าเกิดใครอยากสมัครก็ก้าวเข้ามาเลย ไม่แน่ใจอะไรก็ inbox มาถามได้เนาะ เปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะคะ ถึง หก พฤศจิกายน ยังไงพี่บินรออยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นคนหนึ่งที่ร่วมคัดเลือกเองเลยด้วย ตื่นเต้นแน่นอน
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ